มันเป็นเรื่องที่ ไปต่ออ่ะเออเพราะธรรมมันไปไม่ไปต่อไม่ได้ถูกไหมธรรมพระเจ้าเนี่ยพอรู้แล้วมันไปต่อไม่ได้ คือมันจบ เพราะว่าอธิบายปุ๊บมันก็เป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมแต่ธรรมพระเจ้าไม่มีเหตุผลไงการอธิบายก็อธิบายให้เข้าใจในเหตุในผลมีเหตุมีผลเพื่อให้เกิดความเข้าใจเพราะธรรมพระเจ้ามันไม่ได้เป็นความเข้าใจไง เห็นไหมมันย้อนแย้งหมดเลย ธรรมพระเจ้าไม่ได้ความเข้าใจไม่ได้การเข้าถึงด้วย แล้วก็ไม่ได้ความพ้นทุกข์ด้วย แต่มันไม่มี แต่บอกไม่มี ก็เป็นภาษาอีก อืม คนก็ตีความอีกว่าไม่มีคืออะไรอีกเห็นไหมคือพูดอะไรก็ไม่ได้อ่ะอืม มาเขียนไม่ได้หรอกไม่รู้จะเขียนไหมเราก็พูดเลย เมื่อไหร่ที่เรา เอาความเข้าใจต่างๆทั้งทั้งหมดเลยความเข้าใจอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ที่เราไปพูดว่าอันนี้คือ อรหันต์อันนี้คือความหลุดพ้นอันนี้คือไม่เกิดอะไรก็แล้วแต่เมื่อพูดออกมา ก็เป็นคนเข้าใจอันเดียวกันหมดก็คืออรหันต์ นิพพานใช่ไหม
ค่ะ
เออ ก็ก็เป็นความเข้าใจไง แล้วก็เป็นความคิดว่านิพพานคืออย่างนั้นอรหันต์คืออย่างนี้ ทั้งที่นิพพานก็ไม่มีอรหันต์ก็ไม่มี แต่พยายามพูดกันจังว่านิพพานอย่างนั้นอรหันต์อย่างนี้มันย้อนแย้งไหมอ่ะเออ อันนี้เราก็พูดตามภาษาบ้าๆบอๆแล้วนะคือยังอธิบายได้อยู่ก็ยังไม่ได้ทำไง <laughs> แต่ก็บอกภาษาสมมติเราพูดสมมติแปลว่าอะไรสมมติแปลว่าไม่จริงแต่ต้องเอาสมมติมาสอนเออ ก็คือว่าก็จะไปบอกว่าถูกดิถ้าเอาสมมติมาสอนเพราะสมมติแปลว่าไม่จริงก็จะบอกว่าถูกอยู่ อันนี้เราอาจจะพูด ให้ให้งงนะ ก็ในเมื่อบอกว่าสมมุติมันไม่จริงแต่ยืมสมมุติมาพูดใช่ไหม
ค่ะ
เออ เอาถ้าเอาสมมุติมาพูดแล้วถ้าสมมุติมันไม่จริงอ่ะ ก็ยังพูดได้อยู่ไงอืม มันยังเป็นภาษาอยู่ยังเป็นความหมายมันยังมีเหตุมีผลยังมีเรื่องราวที่ให้เข้าใจได้อยู่อ่ะ มันก็ยังไม่ถึงที่สุด เหมือนคนที่บอกเหนือโลกแล้วมันเหมือนว่ากูไม่ใช่เด็กแล้วอ่ะ ถ้าบอกว่ากูโตแล้วอย่างเงี้ยสมมติเราเราโตแล้วเราไม่ต้องบอกเราก็รู้ว่าเราโตอ่ะอืมจะไปบอกทำไมว่าเราโตแล้ว จะบอกเป็นผู้ใหญ่มันต้องทำอย่างนี้นะ อย่างนี้เรียกผู้ใหญ่แล้วเด็กไม่ก็จะพยายามทำตัวเป็นผู้ใหญ่อะ <laughs> ใช่ไหมอย่างสมมติคนโตเป็นอรหันต์สมมติโอโตเป็นคืออรหันต์ใช่ไหมแล้วคนโตก็ไปพูดเรื่อง
ค่ะ
ถ้าโตต้องเป็นแบบนี้ถ้าทำอย่างนี้คือโตอ่ะเออเด็กมันก็ไปเอามาทำอ่ะ อืม ผมบอกให้บอกความว่างเนี่ย คนก็ว่างอย่างไรวะก็ไปอยู่กับว่างมั่งอะไรมั่งเพราะคนอยากว่าง เพราะคิดว่าว่างคือเส้นทางว่างคือพ้นทุกข์ ว่างคือนิพพาน ว่างคือการปฏิบัติที่รัดสั้นง่ายอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมมันก็ไปติดอยู่กับว่างแล้วก็ไปพยายามทำให้ว่าง ซึ่งพอพยายามมันใช้กับการปฏิบัติหรือว่าไอ้การตรงนี้ไม่ได้ไง มันพยายามไม่ได้ไงอืม
ค่ะ
มันจิตมันต้องวางตัวมันเองอ่ะมันต้องวางตัวมันเองมันจะบอกว่าจิตก็ไม่ใช่จิตอ่ะ
ค่ะ
มันต้องรู้ทุกแง่ทุกมุมอ่ะ แล้วมันรู้เท่าทันหนักๆเข้ามันทิ้งเองฮะ จะทิ้งของมันเองโดยไม่มีเหตุผลอะไรเลย
อืม
ถ้าไม่เห็นมันทุกแง่มุมไม่ทางยอมหรอก เราต้องเห็นมันอยู่ๆไปอยู่ว่างเลยไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้เลยอ่ะ มันก็พยายามที่จะทำพยายามจะให้เป็นอย่างนั้นอ่ะ เหมือนเราจะไปกินอะไรบำรุงอะไรแค่ไหนแล้วอยากโตเร็วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออพยายามกินอะไรบำรุงเหมือนคนอื่นเขาว่าเขาบอกกินอย่างนี้แล้วจะโตเร็วอ่ะเขาวัดที่ปีหรือเปล่าเขาวัดเป็นปีคนอ่ะ เขาวัดแปรสะสมด้วยอายุด้วยการเวลาเออมันไม่ใช่ว่ากินอันนี้แล้วมันจะโตอย่างว่า ถ้ากินเผ็ดได้ถ้าเป็นผู้ใหญ่ถึงกินได้เด็กยังกินไม่ได้แล้วเด็กไปกินมันก็ยังไม่โต เหมือนไปพูดเรื่องอรหันต์เรื่องนิพพานเรื่องนู้นเรื่องนี้ไอ้คนที่ยังอยู่ในต้นทางเนี่ย มันก็พยายามจะไปกินอาหารนั้นอ่ะมันก็ไม่โตอยู่ดีอ่ะ กูไม่รู้จะพูดอย่างไรเหมือนกัน
อืม
เหมือนที่เราโตมาเนี่ยใช่ไหมเราโตด้วยกาลเวลาใช่ไหม สะสมสะสมสะสมแล้วเราก็โตเราเองจนมาถึงวันนี้ได้มันเกิดจากอะไรเกิดจากกินอาหารเลย
ค่ะ
เกิดจากประสบการณ์ชีวิตเราที่มันสั่งสมหยุดกาลเวลามามันก็เป็นของมันเองและไอ้เรื่องโตเนี่ยมันไม่ต้องไปบอกว่ามันโตหรือไม่โตมันรู้มันอยู่แล้ว อยู่มาสามสิบสามปีเห็นไหมครับว่าที่ปีด้วยกาลเวลา อยู่ๆไปพูดเรื่องอรหันต์เลยอ่ะเหมือนไปพูดเรื่องคนโตอ่ะเด็กมันกำลังนั่นเนาะเด็กมันก็พยายามโตไง อืม
อืม
ผู้ใหญ่ว่าอะไรมันก็ทำตามอ่ะมันก็ไม่โตอยู่ดีอ่ะ มันต้องเป็นขั้นตอนของมันมันจะปีของมันเองมันจะเรียนรู้สะสมประสบการณ์ถ้ารู้ว่าทำอย่างนี้เราทุกข์น้อยเราเน้นแล้วเน้นอีกอ่ะ ก็ถูกไม่ใช่ไปฟังเขาให้จิตมันตื่นชั่วครั้งชั่วคู่ชั่วคราวเนี้ยหรืออาจจะตื่นยาวหน่อยอะไรหน่อย เออมึงยังไม่เจอของจริงมึงยังไม่เจอกระทบอ่ะ จะเจอแล้วไม่หลุดก็โอเคแหละหลุดน้อยอะไรเนี่ยเริ่มแข็งแกร่งขึ้นก็โอเคแหละ มันเหมือนนักกล้ามอ่ะไปยกวันเดียวโตเลยอ่ะหรือไปอยู่กับนักกล้ามมันก็ไม่โตเออมันต้องรู้เทคนิครู้วิธีการรู้อะไรครับเหมือนพ่อกล้ามมาแหละเออ
อืม
หลักการมาเดียวกันถ้าเห็นมันทุกแง่ทุกมุมแล้วมันวางตัวมันเอง จิตมันวางมันวางอารมณ์มันวางมันไม่เสวยอารมณ์นั่นเองอ่ะ จนมันไม่เสวยอารมณ์เองเลยนะอืม เพราะมันเห็นไงเพราะมันเห็นว่าไอ้นี่หลอกตลอดเวลาไอ้นี่นี่แม่งก็เป็นการทำงานของมันเฉยๆเออมันก็วางแต่อยู่ๆไปได้ผู้พาผู้พาเนี่ยเอาไว้ใจไม่ได้หรอกอืมไว้ใจไม่ได้หรอก ไม่มีใครพูดให้ใครบรรลุธรรมได้นอกจากพระพุทธเจ้าเราพูดแค่นี้แหละ ไม่มีกำลังบารมี ดวงอาทิตย์กับหิ่งห้อยอืมอย่าไปเทียบพระพุทธเจ้าอืม อย่าไปบอกว่านี่คือจิตนี้เรารู้เท่าพระเจ้าอะไรไม่ต้องไปพูดหรอก มันไม่คนละเรื่อง มันคนละเรื่อง ปัญญาขนาดไหนก็ไม่ได้เศษเสี้ยว ขี้ปติ๋วฝุ่นธุลีของพระเจ้าหรอก พระพุทธเจ้ารู้เองใช่ไหมไอ้นี่มันก็ฟังมาแล้วมารู้แล้วรู้แล้วก็ไปว่าตัวเองได้แล้วเข้าใจแล้วดูนี่เห็นไหมก็เป็นความเข้าใจของตัวเองเป็นความตัวเองลงใจเองว่าตัวเองได้อย่างนี้แล้วมันไม่ทุกข์ก็ถูกแล้วอะแต่ถามว่าทุกเรื่องไหม ถ้ามันอยู่ข้างนอกแล้วไม่เข้ามาที่ใจแล้วไม่ไม่หวั่นไหวอะ ไม่มีความหวั่นไหวเนี่ยพระพุทธเจ้าอะไม่ว่าเรื่องอะไร เออ พระอรหันต์คือผู้ที่เข้าถึงตรงนั้นเหมือนกันก็คือไม่หวั่นไหวไปอย่างนั้นแหละเราก็ดูมันปรุงไปอะไรไปเราก็อยู่วัดตรงที่มันทุกข์น้อยลงแล้วก็ไม่ต้องไปฟังอะไรเยอะ เลิกฟังถ้าไม่เลิกฟังมันก็ฟุ้งนะมันก็อยู่อย่างนี้นะสงสัยเดี๋ยวก็ไอ้นั้นดีไอ้นี่ไม่ดีอยู่งั้นแหละไม่เลิกไม่จบ เราเห็นหมดแล้วเรารู้ทุกอย่างแล้วว่ามันตั้งอารมณ์แบบไหนเออไม่ต้องไปอะไร ไอ้นั่นไหว้นี่ไปเรื่องถวายไอ้นั้นอันนู้นนี่นู่นนี่มันก็เป็นเรื่องของเขาอีกเรื่อง ไอ้นั่นอยากไปไม่อยากไปไปมันก็เหมือนเดิมแหละมีใครบันดาลอะไรได้ไม่มีใครบันดาลอะไรให้ใครได้ถ้างั้นพระเจ้าเอาสัตว์โลกไปหมดแล้วเอาแค่นี้เอาง่ายๆ เออเพราะการคำรู้ธรรมมันเสกเอาไม่ได้ไงปาฏิหาริย์อะไรมาช่วยไม่ได้ไงใครบันดาลให้ไม่ได้ไง เออมึงยังพูดเรื่องความบันดาลอยู่เลยใช่ไหมมึงหลงไหมอ่ะ มึงความว่าสิ่งนั้นบันดาลให้สิ่งนี้ไม่ดี มันไม่มีถ้าพูดถึงพระพุทธเจ้านะนี่พูดถึงพระพุทธเจ้านะไม่มีถ้าทำสิ่งนั้นได้พระเจ้าสัตว์โลกไปหมดแล้วเออเพราะถ้าบันดาลได้ถ้างั้นอ่ะ อืม
อื
ที่พระเจ้าบอกถ้าการร้องขอมีใยโลกนี้ยังพร่อง ที่เขาไม่คนที่มันเข้าตรงนี้มันไม่เอาอะไรแล้วมันไม่ไม่ไปหลงไม่ไปเอาอิงอะไรมาแล้วไม่อิงปาฏิหาริย์แล้วไม่อิงความเชื่อแล้ว